เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
สวัสดีครับทุกคนผมเซลแน็กนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดู Mazda All New Bt ห้าสิบ ตัวใหม่กัน ว่าตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรเจ๋งๆมั่ง เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ภายนอกดีกว่าครับ ภายนอกเนี่ยดีไซน์สไตล์ของโคโดดีไซน์นะครับ มันจึงออกมาแบบเรียบง่ายแต่หรูหราครับ พร้อมลุยตามสไตล์รถยนต์ของ Mazda นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆคันนะ ในส่วนของไฟหน้านี้ก็ให้ไฟหน้า แอล อี ดี Projector มาแล้วนะครับ อืม เป็นไงล่ะ ดุไหมล่ะ การออกแบบห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นเบาะ ปุ่มต่างๆ หรือว่าคอนโซล ก็จะเน้นสไตล์หรูหราแต่ใช้งานง่ายครับ เครื่องยนต์ที่ให้มาก็มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ โดยที่เครื่องยนต์ทั้งสองตัวนี้ Mazda กับ Isuzu ได้จับมือกันวิจัย ทุกคนจึงมั่นใจได้เลยนะครับว่า Bt ห้าสิบ ตัวนี้ แรงประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ สนใจรถยนต์ Mazda ติดต่อผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ